โอเคตำแหน่งต่อไป พุตะ ก็ พุตะ หมายไปแล้ว สิ่งที่กำลังทำอยู่ใช่ไหมต้องแบบ ทำให้มันแบบหนักๆเทให้มันไปหนักๆเหมือนเดอะแบกใช่ไหมคือทุ่มไงทุ่มสุดตัวอะไรเงี้ยในการแสดงเนี่ย ทุ่ม เห็นไหม แล้วก็ปิด เห็นไหม เอาไม้ปิดหน้าเห็นปะพยายามที่แบบ เพราะว่า แอบเนี่ย แอบซุ่ม เฮ้ยมีแอบซุ่มมองดูด้วยนะ แอบดูแบบเมียหลวงอะเนี่ยเขาอยู่ยังไงทำอะไรยังไง แอบดูว่าเฮ้ย เลิกกันยังวะอะไรเงี้ย จะเลิกไม่เลิก เกี่ยวอะไรอะ พูดคำแรงได้ไหมคะท่าน แบบสเอสอเสืออะไรเงี้ย ได้ไหมคะ ไม่ได้เหรอคะ โอเค ไม่ได้ก็ไม่ได้ เห็นไหม ประมาณว่าแบบ การละครเนี่ย พยายาม คืออันนี้ก็คือ สิ่งที่เริ่มทำใช่ไหมทดลองคบทดลองคุยสิ่งที่กำลังเริ่มทำใหม่ ก็แบบคือทุ่มสุดตัวพยายามมากดูสิ ฉันจะต้องได้ฉันจะต้องได้อะไรเงี้ยฉันจะต้องได้อย่างเงี้ยไหม ฉันจะต้องได้ฉันจะต้องแบบ เอามาให้ได้อะไรเงี้ยทำให้ได้เห็นปะ พยายามมาก ซุ่มมอง บุคคลที่หนึ่งด้วยนะ คนเราอะโทษเขาก็ไม่ได้หรอกเนาะมันเป็นกับ สามีเนาะใช่ไหมอะไม่รู้ว่าสามีคุณภรรยาคุณอะ ที่ ให้ บุคคลที่สามเข้ามาในชีวิต มาแทรกแซงแล้วก็ให้มา ย่ำยีคุณ ศักดิ์ศรี คุณ แล้วก็พาไปที่ต่างๆให้ผู้คนเห็น ในการกระทำว่า บุคคลที่หนึ่งคือ โง่ไม่รู้เรื่อง ไม่ให้เกียรติอะไรเงี้ย เจ็บเนาะ แต่ไม่เป็นไร สันดานกันตระแบบนี้นะ ปล่อยมันไป ปล่อยมัน โอ้ยมันจะอยู่ได้สักกี่น้ำเชียว มันจะได้เหรอ เดี๋ยวมาเราดูตอนต่อไปเดี๋ยวมีเฮ เดี๋ยวจะมีเฮให้ฮา เดี๋ยวจะมีฮาให้เฮ นะคะ